สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ กับการพรีวิวฟุตบอล แบบลุงลุง อ่ะเกมนี้ครับ ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนของแข็งนะ ของแข็งเลยนะครับ อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ อ่าเป็นจ่าฝูงลีกเอิงอยู่นะครับ ในคืนวันพุธนะครับ คืนวันพุธ วันพุธที่ห้าก็คือเช้าตรู่วันที่หก นะครับ เวลาเนี่ยตีสามนะครับ ตรงเป๊ะนะครับอ่ะไปดูข่าวๆดีกว่า นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับนักเตะบาดเจ็บเนี่ยไม่มีเลยครับ อ่าหลุยส์เอลิเก้เนี่ยครับผู้จัดการทีมของ พี เอส จี นะครับก็สามารถที่จะเลือกสรรตัวผู้เล่น ได้อย่างหลากหลายนะฮะ <laughs> แม่แล้วหันไปดูทางลิเวอร์พูลครับ นักเตะบาดเจ็บก็ยังมีโจโกเมสครับ อ่าคอนเนอร์แบดลีย์แล้วก็เทเรมอร์ตันนะครับส่วน อามาร่า นาวโรนะครับติดโทษใบแดงนะครับก็เป็นดาวรุ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้มีชื่ออะไรสำหรับเกมนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่มีปัญหานั่นก็คือโคดี้กักโปนะครับ <coughs> ขออภัยครับโคดี้กักโปเนี่ย ภาพการซ้อมในวันนี้ไม่เห็นแต่ว่ามีภาพการเดินทางไปที่ปารีสกับทีมด้วยนะครับก็ต้องดูว่า โคดี้กักโปเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับสำหรับ เกมนี้นะครับว่าจะมีโอกาสลงเล่น ลงช่วยลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับอ่ะไปดู Head to Head ดีกว่านะครับ Head to Head คู่นี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะ เจอกันครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบแปด เกมนั้นเนี่ย เล่นที่แอนฟิลด์ก่อนลิเวอร์พูลชนะไป สามสอง นะครับส่วนไปเล่นที่ปาร์คเดอะแฟงเนี่ยก็ ลิเวอร์พูลก็บุกไปแพ้ สองหนึ่ง นะครับเกมนั้นเป็น อรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่ได้มีผลแพ้ชนะก็คือบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ว่าเกมในวันนี้ก็คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ อ่ะไปดู Head to Head ผ่านไปแล้วนะก็ห้านัดหลังสุด ที่ นะห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ไปดูที่ปารีสเนี่ยต้องบอกว่าปารีสเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับสำหรับตอนนี้นะห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ ชนะเรียว สี่หนึ่ง ชนะ อ่าบิ๊กโคซิน อ่า เจ็ดศูนย์ ชนะลียง สามสอง ชนะแบด เจ็ดศูนย์ นะครับ ชนะตูลูส หนึ่งศูนย์ นะครับ หันมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลครับชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ นะครับ อ่าเสมอวิลล่านะครับ สองสอง นะครับเสมออ่าไม่เสมอชนะวูฟ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอเอเวอร์ตันนะครับ คู่แค้นแสนรักนะครับ สองสอง นะครับ อ่าห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะสามแล้วก็เสมอสองนะครับลิเวอร์พูลก็ ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ลีกเอิงนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับก็ไปดูว่า เกมในค่ำคืนนี้นะครับบิ๊กแมตช์นะฮะ จริงๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบิ๊กแมตช์ในช่วงวันวันอังคารก็คือวันเนี้ยนะคือวันนี้แล้วก็ วันพุธเนี่ยก็มีหลายคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับอ่ะไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นดีกว่าครับที่คาดว่าจะลงสนาม ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาเป็น ดานารูม่านะครับ ขวาเป็นฮาคิมี่นะครับ แบ็กซ้ายเป็นแมนเดสนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กครับมาร์กินยอสจะเล่นคู่กับปาโช ส่วนสามมิดฟิลด์ครับเนเวสนะครับวาตินอ่าวิตินยานะครับแล้วก็หลุย อ่าส่วนสามกองหน้าครับ บาโคราเดมเบเล่แล้วก็ คาวัสชิเลียโอ้โหชื่อเดี๋ยวขอดูชื่อหน้าก่อนนะครับ ขอดูชื่อหน้าหน่อยนะครับ ว่าชื่อ อ่านถูกหรือเปล่านะครับอ่ะ ขอชื่ออีกทีหนึ่งควิชาคารัสสเคเรียนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ไหนไม่รู้นะครับชื่อเนี่ยอาจจะอ่านยากนะฮะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ เกมนี้เขาอาจจะต้องใช้ สี่ สอง สอง อีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับอาจจะไม่ต้องมีหน้าเป้าในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ ขวาเป็นเทนครับซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันครับคู่เซนเตอร์แบ็กครับฟันไดกับโคนาเต้ มิดฟิลด์ตัวกลางครับกับเฟนเบิร์กกับแม็กลิสเตอร์ครับตัวรุกใช้ซาร่ากับดีอาร์ส่วนหน้าคู่นะครับ double ten เนี่ยอาจจะต้องใช้เคอร์ติสโจนกับโซโบสไลที่ ฟอร์มกำลังดีนะไปดู สิบเอ็ด นะไม่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ผู้เล่นผ่านไปแล้วไปดูผลที่คาดในค่ำคืนนี้นะครับ ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับทีมที่เป็น ฝรั่งเศสเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะนะครับสำหรับ ทีมจากฝรั่งเศสก็ จริงๆอาจจะเก่งในบ้านแต่ว่าในเวทียุโรปเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกไป เบียดเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง นะเจอกันคืนวันพุธนะครับ